สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ การทำสงครามของอิสราเอลอย่างกร้าวนะครับต่อฮามาสในปาเลสไตน์ต่อเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน ต่อซีเรีย แล้วก็ต่อฮูตี แล้วก็อิหร่านนะครับ หากไม่มีสหรัฐนะหนุนหลังเนี่ยเพียงแค่ชาติเดียวนะครับ สงครามนี้ต้องบอกว่ามันน่าจะจบไปนานแล้วนะครับ พูดอย่างง่ายๆว่าความกร้าวและก็ชัยชนะของอิสราเอลนะครับมาจากสหรัฐนะที่ให้การสนับสนุน นะครับเรื่องของอาวุธและงบประมาณอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าอย่างเหนียวแน่นเนี่ยตั้งแต่ทีมบริหาร ของโจไบเดนนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะได้รับการหนุนหลังต่อไปนะครับในสมัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ดังนั้นเชื่อว่านะครับหลัง ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นวันสาบานตนนะของทรัมป์เนี่ยนะครับสถานการณ์ต่อสู้ในตะวันออกกลางก็น่าจะกลับมาระอุนะดุเดือดนะครับอีกรอบนะค่อนข้างแน่นอน ยิ่งได้ข่าวแว่วๆมานะครับว่าการพูดคุยตกลงนะเจรจาหยุดยิงแล้วก็การปล่อยตัวประกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับปาเลสไตน์นะกำลังอยู่บนยอด ของการล่มสลายนะครับในขณะที่ทรัมป์นะครับได้ย้ำคำขาดจะดีกว่านะถ้าปล่อยบรรดาตัวประกันโดยเร็วที่สุดที่เป็นไปได้นะครับย้ำสำทับนั่นเอง ซึ่งแปลความหมายนะครับได้อีกอย่างว่าถ้าทรัมป์เนี่ยกลับสู่ทำเนียบขาวในสมัยที่สองนะ หลัง การสาบานตนของเขาแล้วนะหากฮามาสยังไม่ปล่อยตัวประกัน อาจมีหนาวหนักนะครับจากการตัดสินใจของทรัมป์ที่จะหนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่หรือไม่นะครับมันคำขู่นะคำขาดของทรัมป์นี่ออกมาแล้วนะครับ เมื่อลูกพี่สหรัฐกร้าวนะแล้วจะไม่ให้พันธมิตรนะ อย่างอิสราเอลเนี่ยกร้าวนะครับในการทำศึกนะรอบด้านได้อย่างไร นะทั้งศึกเหนือ นะทั้งศึกใต้ นะทั้งทางด้านนะครับตะวันออกนะ ก็เรียกว่ารบทุกด้านนะครับนะอิสราเอลเนี่ยนะครับ เมื่อเชื่อว่าชัยชนะเนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วก็มหาอำนาจโลกเบอร์หนึ่งนะอย่างสหรัฐเนี่ยหนุนนะเต็มที่ซะอย่างนั้นนะครับจึงเชื่อได้ว่านะศึกนี้ นะในตะวันออกกลางนี่ก็น่าจะยังไม่สงบนะโดยเร็วนะครับเพราะว่า คู่พันธมิตรนะครับนะอิสราเอลแล้วก็สหรัฐเนี่ย น่าจะจัดเต็มนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ